สวัสดี สวัสดีทุกคนเลยนะ สวัสดีค่ะ ก็น้องนัทเองจำกันได้ไหมจ๊ะ ก็ไม่ได้ทักมาทักทายตั้งนานเลยนะคะวันนี้ก็ในรอบ โอ้นานมากเลย ที่ไม่ได้เข้ามาร้องเพลงแล้วก็มาหลายๆอย่างเนาะในวิดีโอให้เพื่อนๆได้ติดตามกัน แต่ว่าตอนนี้นะจ๊ะน้องนัทก็มาเร็ว มาเร็วนะคือ ตอนนี้ก็ กำลังนั่งเล่นอูคูเลเล่แล้วก็ว่าอาจจะโซเชียลลงดีกว่า คิดถึงทุกคนเลย ทุกคนคิดถึงน้องนัทด้วยนะ อ่ะไม่ให้เสียเวลาจะเล่นอูคูเลเล่ให้ฟัง เพิ่งเล่นได้ไม่ถึงเดือนนะจ๊ะ ถึงอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์หรือยังก็ยังไม่รู้เลย <laughs> ไม่น่าจะถึงนะ นั่นแหละ แต่ว่า อยาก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 เล่นให้ดู เออเอาให้ฟัง ฟังกันเลยดีกว่า เข้าท่อนฮุกเลยนะ ถ้าเล่นตั้งแต่แรกเดี๋ยวมันจะผิดนะ <laughs> มันก็จะอายเขา โอเค one one two three four เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ไหวไหมอันเนี้ยไม่ถึงสองอาทิตย์ประมาณนี้ละเดี๋ยวจะเล่นให้เก่งๆกว่านี้นะ เดี๋ยวจะมาทักทายใหม่นะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย